สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง วันอังคารนะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี นี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดพี่น้อง ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิป ถ้าชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ แต่ช่วงนี้เลขเด่นประจำวันลาวสามัคคีไม่ค่อยไหลนะคะ ทุกคนบ่ไหลหลายมือแล้วพี่น้อง เรามาดูวันที่สี่ก่อนนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะไปดูวันที่ห้าสำหรับวันที่สี่นะคะ จะให้เด่นเก้าและสี่มา ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์หลุดเบิดพี่น้องค่ะเก้ากับสี่ก็หลุดเลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดก็หลุด แปด สาม สาม แปดมาเขาเลขเด่นของวันอังคารบัฒนหอดซ้ำพี่น้องมากก่อนนะคะ ทุกคน เอาไปต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่ห้านะคะ ช่วงนี้หลุดนะคะ ทุกคนเริ่มหลุดมาแล้วหนึ่งวัน ใจอยากให้ เอฟ ซี หยุดก่อนนะคะจากสองสามมือคอยมาตามไม่พี่น้องสถิติกะมีเข่าไม่หลุดเนาะจ้ะ สำหรับวันที่ห้านะคะ ทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้อยู่ที่เลขเก้าและเลขหนึ่ง นะคะ ทีนี้นะคะคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะ ทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเขามีหลุดทุกมือนะคะเด้อมาดูค่ะทุกคนเก้านะคะ เก้าแปด เก้าสาม เอาเก้าศูนย์เก้าสาม เก้าห้านะคะหนึ่งค่ะหนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์นะคะทุกท่านคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะ ทุกคนมือนี้นะคะ ใจมักหนึ่งสามสามหนึ่ง ถ้าพี่น้องมักตามใจพี่น้องก็สามารถตามได้นะคะ พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยได้จ้ะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมนะคะ อ่าเหลือสี่คู่เนาะพี่น้องเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข สามและแปดนะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม สามกับแปดนี้สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกท่านมาดูกันค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่เก้าและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นเก้าสามเก้าแปด หนึ่งค่ะหนึ่งสามหนึ่งแปดนี่คือคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน ส่วน เก้าศูนย์ เก้าห้า หนึ่งศูนย์ ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าสมมติท่านชอบท่านก็สามารถตามได้ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถผ่านได้เช่นกันนะคะทุกคนคะใครมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับคู่ใหม่ จับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะทุกคนขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านชอบตัวไหนนะคะ ทุกคน ขอให้เข้าทุกคู่ที่ชอบนะคะ ทุกคนค่ะเฮงๆปังๆในทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ